นี่นะครับพี่น้องลืมเอาขาไม้ขากล่องมายังมาพี่น้องเฮ้ย เมื่อผมเริ่มพอเอาสายฮัดเอิกมาพอดีสายฮัดเอิกมันใส่บ่ได้ครับผม นี่ครับ มีตัวบ่เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว ถ่ายเบิ่งทีนึงครับ เอาครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่ โอ้ติดแต่โดนเลยครับผม นี่ตัวงามอยู่ครับผมนี่ นี่ครับตัวที่สองเข้ามาแล้ว นี่ครับ โอ้ เขาทาอยู่สั่น สีผ้าพันวัดมาจัดการครับวันศุกร์วันเสาร์นี่ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดพี่น้อง เฮ้ยมึงตัวยังงามเลยครับผม เอาคอยเก็บปลาครับผมติดตามต่อไปครับ อืมสุดยอด เอาครับตัวที่ผมว่าตัวแรกเขาเนี่ยได้ครึ่งกิโลพอดีเลยครับผมนี่ นี่ครับ นี่ได้พี่น้องครึ่งกิโลครับผม โอ้ยอาดลาด เอา ครึ่งกิโลพอดีครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ครับ แก้วพี่น้องแก้ว